อ้าวตื่นแต่เช้าวันนี้
<laughs>
อันนี้ไผ่แม่อันนี้ไผ่เนี่ยนี่นี่อันนี้ไผ่เนี่ยเนี่ยอันนี้ไผ่
ก็แม่ลืมไปอะชื่อ
เนี่ยไผ่
น้องก็
หืม
น้องก็
นอนด้วยกันตึงวันเนี่ย
ก็ขี้ลืมอ่ะ
เนี่ย ฮะ
แม่ขี้ลืมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดูนะดูหน้าดีๆดูดูหน้านี่ดูหน้านี่หายหายกันแน่เนี่ยนอนนอนด้วยกันเนี่ยหืม
น้องอยู่ไหนน้อง <laughs> ลืมมาแล้ว
นี่มาดูนี่มาดูนี่ดูหน้านี่ดูนี่กันเนี่ยดูเนี่ยนะนะนี่นี่มาเจ๊มาเจ๊ดูฮันมาดูนี่ดูนี่เนี่ยเดี๋ยวมานี่นี่นี่ชื่อหยัง
ลืมไปแล้วเลย
ฮะชื่อหยัง
ลืมไปแล้ว
อ้าว
ขี้ลืมหมดอ่ะ
ฮะ
ขี้ลืมไหม
อ้าวจำไม่ได้สักอย่าง
อืม
หืม
จำจำที่นอนด้วยกันอะ
ละ
แล้วมาจำชื่ออะ
จำนอนด้วยกันแล้วมาจำชื่อ
อืม
อันนั้นกลับกันเนี่ย
ลืมไป
หืม
ลืมน้อง
ลืม
น้องอย่างก็
ที่นอนด้วยกันนี่นะ
อืม
จะให้บอกก็ยัง
ก็ลืมอ่ะ
เออนี่พอเนอะโอ้ย
เออ
มันก็
อ้อยอ้อย
เออแล้วแม่มีลูกกี่คน
มีลูก
ลูกชื่ออย่างพ่อง
หนึ่งสุบิน
เออ
สองพี่โน
เออ
สามสามพี่ผิน
เออ
สี่
สี่ไผ
สี่กร
อืมห้า
ห้าไผ่ลืมมา
ปีอันยังก็
พี่โน
พี่น้อย
เออพี่น้อย
แล้วก็ไฟแหมน้องคนแรกชื่อ
น้องอะไรก็
ที่ตัวดำๆอ่ะชื่อเหรอ
เอ๊ะลืมหมดละ
คนน้อยอ่ะคนน้อยของแม่ชื่อหยัง ลูกคนแรกชื่อหยังที่แม่ฮักอ่ะ หืม
น้องกร
เออแล้วก็ น้าฝ่ายก็ที่ทำงานราชการอ่ะ
อืม
อะอย่างก็ อะอย่างฮะที่ทำงานราชการอ่ะที่มันอยู่ลำปางแต่ก่อนอ่ะ
ทิน
เออจำได้แล้วบ่เฮ้อ <laughs> แล้วตื่นมาจำยังไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> อืม
อย่างอันหา
ขี้หลงขี้ลืมอ่ะขี้ลืมอ่ะ
เนาะมันจะต้องทวนก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
เช้ามาลืมเนาะ
ลืมอ่ะ
เออ
ขี้ลืม
แต่
อืม